เฮ้ย Good morning in the วันเย็นครับทุกคน วันนี้ผมมา มาทำอะไรวะ มาตกปลาหัวกัว ทุกคนได้ยินไหมพี่นะครับว่าตกปลาหัวกัวพอผมตกได้จริงๆนี่ตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมมาพาไปเล่ว่าวิธีการตกมันต้องตกกันมันมือไปกันเลย let's go นี่ใช้ขั้นเบ็ด นี่เราพกเนื้อไว้ พันนี้นะครับ
โอเค เข้าไปเลย
พวกเนี้ยเลยกาโยนลงไปเลยนี่เอา เดี๋ยวผมตกให้เลยว่ามันตกปันปือ นี
โอ้ย
่
โดน
ตัวนี้สวยนัดโอ้ยบอกเลยนี่ทุกคนเลย ห้างเรื่องโอ้โห สุดยอดบอกไว้ ไม่ธรรมดาครับ นี่ วิธีการตกปลาหัวกัว บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ผมนี่ ตกต่อ เล่ว่าวันนี้ที่ได้กี่ตัวครับพี่น้อง โอ้โหย
โดน
ไม่ล้ออุ้มตัวเมียตัวนี้
โอ้โห
ทุกคนเล่นี่ห้างส้ม
โล
ใส่ถุง ทะเล
โอ้
อือหื
โล
อ บอกไว้
เอ้ย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับพี่น้องเออเพราะมัน ต่อต่อต่อ กันเบ็ดก็รันทดเลือกเกิน
เลือจักเลยเลือจักเลย โอ้โห
โอ้โห ไม่ลาตัวเมียเล่นลาว ตัวเมียเล่นลาว ขาใบไม้ติดอยู่แล้ว ลงไป
ตรงนี้นะ
นี่ถ้าเป็น ถ้าว่าเป็นในโชว์ เป็น ไส้ปีอีว่าเสียกได้
มันหมัดดีวะนี่เนาะ
เออมัน
อะไรอันตัวโล
มันตัวนี้
มันอยู่ตรงนั้นนะ
นี่นะครับเซียนมัดกับเซียนมัด จึ๊บ โผล่มา
จื้อ
โดนไหม
โดนตัวเมียลาวปล่อยล็อกไป
เดี๋ยว อันนั้นไปเจริญปัน
ตัวเมียปล่อยล็อก ยืนตรงนี้วะ
นี่มันขุนเองวะปาเดนี่ มันขุนนัดเลย
ตัวเนี้ย ให้ลุดมาปะนี่
อ๋อนะว่ารุดฝั่งนี้เพื่อตอกสักครึ่งนึงก็พอบัง ใช้ครึ่งขั้นพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กี่วันนี้เราก็ได้ปลาทีนี้
วันเดียวครับได้
เลยปากเบอร์ทองอยู่กันนะเบอร์บังตัวเนี้ย
แต่ว่านี่ไม่ไม่ไม่ใช่วันเดียวนะเราต้องเอาไปปรับสภาพน้ำก่อนวันนี้มันน้ำเค็มอะ
อืม นี่เนี่ย ป่าป่าก้องเทห้างไม่วงเลยไอห้างวง โดยอยู่ดีๆก็มาเต็มคาราเบลเลย จ้วงเลยอะมาเต็ม
โลตัวผู้ตัวนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย
โดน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 
โอ้โห ตัวนี้ทุกคนเล่ตัวนี้ก่อน โอ้โหโอ้โห
ลมมา
ห้ามว่านี้ไม่มีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไหน เล่ก่อนดิ
โอ้ ดังอากเลย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึง
บอกไว้เฮ้ย
โล นี่นะฮะ เซียนมัดกับเซียนมัด คือว่ารางบออะ
เซียนมัดวัวกัวฟิชชิ่ง
รางนะครับ
ห้าตัวปูก่อน
ไปไหนวะ
ตัวห้ามไปไหนจะแล้วตัวปูนะ
เล็ดได้ เล็ดได้ เล็ดได้
วัวกัวขึ้นมากันนะ
เซียนราง เซียนราง
เสียนราก เนี่ยตัวปู
มันได้ตามนู้นมันว่ายตามบังอยู่เพ่นู้นโหล เหนื่อยว่ะเผือ
ข้างนอกนู้นมันมีตัวที่แบบสุดยอดว่านี่เฮ้ยไปเลยตรงนั้นก่อนว่าไป
เอาหนูมาด้วย
ว่าไงมาด้วยอ่ะ มีมีไหมพวกหัว
มีนัว นู่ ถือลงนี่ลงนี่ว่าบางตีลงลงเลยเดี๋ยวมันเนี่ย
ตีตามเป็น
นี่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 ตานี่ตานี่ เลยนู่นโดดกันนะอ่านั่นแหละนั่นแหละเทวันนั่นตัวเก๋เลยตัวปู โดน
เรียบร้อย โดน
โดน คือว่าโดน
ดูในอยนะพี่น้องเออโอ้โหย้
โอ
ฮะ เอาใส่ถุงใส่ถุง
โอ้ ร่างครับร่าง
ปั๊บ
บัง บังเดี๋ยวว่าตัวโลสักทิก แค่ๆเลย
ปล่อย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 
นู่บังนู่ตกพวงลังตัวนู้นล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอ็นละมา
ต้นต้น
นั่นแหละอุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ทุกคนอุ้ยห้างป่าตัวนี้ห้างป่านี่เด็ก อ้าว ใส่ลงไป นี่
อุ้ย ตัวนี้ โดน โดน
โดนบอกไว้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันมาแต่ไหนวะ นู่มาลาว มาลาวตานู่
เดี๋ยวไป
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้กัน
แล้วทำไมไม่เอานั่นไป
เดี๋ยวก่อนเอาไปก็ได้
ไม่เบื่อนั้นตั้งไว้ก่อน
โดนเลย
ไปเรากุ้งมันโดดอ่ะ
ไม่เป็นไร โอ้โห คือว่าเนี่ย เก็ดม่วงอะเก็ดม่วงอะครับ ทองม่วงอะ คือว่าโดนอะ ทาทุกทาทุกอาณาจักรอะ
อ๋ออะไรกันเนี่ย
อุ้ยเอา เอา
วัวกลัวตัวนี้เลยวัวกลัวตัวนี้
ว่ายากโอ้โห ว่ากว่ายาก
วัวกลัวยาก เอาไปกันเอาเอาเอาเดี๋ยวเอาไปให้ปลาในตู้กินนิดนี่ เอาเอาใส่ใส่ไปในถุงกัน
อุ้ยต้องแยกว่าบัง
ต้องแยกไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ครบตายหมดเลยนี่ นี่น้องแบวทุ่งมาดิทุ่งแหลกกัน มาตกเป๋าว่ากลัว
แต่ก็ไม่ปื้อวัวกลัวเต็มทุ่งครับผม
คือว่าโดนโดนโดน ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
ทางนี้ดีว่า
อุ้ยเอา เสียงรัด
เสียนดุด
เป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหรอ
ตอนไหนอันนี้ตอนนี้
เออตัวนั้นเนี่ย
โดน
สุดยอดไหมพี่น้อง ให้ตันมาเลยเดี๋ยว
ต้องปล้มมั้วะ ชิบ
คือว่าเอาขึ้นมือมาเลยนี่ครับพี่น้อง ตัวเมียแต่ว่า
เมีย
เอาไหม
ไอ้ก็ยายปั่นก็ได้เมียกดเยอะเลยปวดได้สามตัว นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อยู่อยู่ชุดนั้น ใส่เมียหมักยังวะทีนี้ ไหนวะ นู่นเลยนู่นอัลลอฮ์ นั่นเตะโขกันนั่นบังอะไรนะมันคบกันนะนะมันคบกันนั่นน่ะ
โอ้น่ะชนกันเลยชนกันเลย
น่ะ ไปทางไหนวะนู่นข้างบนนู่น ดูแต่ลาว เสียนจุดไอ้ลาว มันชนกันใจเออนะ
ใช่ แต่พรุ่งนี้ปลากินไม่ค่อยติดเลยเด้ มันเลือกกินเหลือเกินเลย
มันคบกันใจเออเด็กเดียว
มันมัน
มันก็เห็นเที่ยวคบกันในน้ำนะ ตรงนี้ก็มีแน่ตัวเดียว เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนกันเหมือน
กุ้งมัดเลยนี่
นุกคบกันอยู่เลยนะฮึ่มฮึ่มฮึ่ม นุกคบกัน โดลอ
เป็นนี่เลย
นั่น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 
โอ้ตัวเมียเหรอ
โดนไงว่าตุกตัวเลยนะตัวนั้นติดติดเด็กเดียวมัน
โอ้โหนู่น เฮ้ยตกปลาได้ขึ้นมาอ๋อตกปลาตัวเมียได้มา ได้ตัวเมียขึ้นมาแล้วปล่อยรอบปล่อยรอบ
ได้แล้ว
เออตัวเมียแต่ว่า
โอ้ จุบ
นี่เลยตัวพ่อ ได้เลยแล้วได้เลยแล้วอุ้ยสีคือว่า ติดแต่ตัวเล็กร็อกบอกไว้
อ่า สีก็มาแล้วอ่ะ
อืม นี่เลย ไม่
นั่นน่ะกินอยู่ โดน
เออได้โดน
โดน
โดนครับพี่น้องเฮ้ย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 
ต้องกินมัน
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย อย่างนี้ ปลาหมุดดินได้
โอ้โอ้ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะ
เออ
เต็มถุงแล้ว ไปได้แล้ว วันนี้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องโอ้ยสักตัวเลยเห็นมันโลตาโลใจเลือกเกิน
ล่ะ
มานี่เลย มานี่
อุ้ย
อะไรยิดเดียว
จุ๊บ
เรียบร้อยได้เลย วันนี้ นี่
อุ้ย
นี
เอ็ด่
โอ้
เอ็ด
ย
เอามา ปิดกล้อง
โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็ขอด้านนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันได้คือว่ามากจะเลือกเกินเลยพี่น้องอะ คือว่านี่ก็ก็
นี่เราตกเลยดิวะ คือว่า
ม่านเกินพี่น้อง การตกปลาหัวกัว คิดเล่ว่าเคยตกได้มั้งปะนี่ สุดยอด